วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาและทดลองทฤษฎีเทวินิน และสามารถหาแรงดันเทวินินและความต้านทานเทวินินจากหลายวิธีการได้ ทฤษฎี วงจรไฟฟ้าเชิงเส้นทุกวงจรที่มีจุดเชื่อมต่อเป็นชนิดที่มีสองจุดเชื่อมต่อ วงจรเส้นนี้จะสามารถสร้างวงจรสมมูลหรือวงจรเสมือนที่เรียกว่าวงจรเสมือนเทวินิน ซึ่งวงจรเสมือนนี้เป็นวงจรอย่างง่ายที่มีเพียงแหล่งจ่ายแรงดันที่เรียกว่าแรงดันเทวินินต่ออนุกรมกับความต้านทานตัวหนึ่งที่เรียกว่าความต้านทานเทวินิน อุปกรณ์การทดลอง หนึ่ง แหล่งจ่ายไฟกระแสตรง หนึ่ง เครื่อง สอง มัลติมิเตอร์ หนึ่ง เครื่อง สาม แผงต่อวงจรอเนกประสงค์ หนึ่ง ชุด สี่ ตัวต้านทานปรับค่าได้ขนาด สิบ กิโลโอห์ม หนึ่ง ตัว ห้า ตัวต้านทานขนาด หนึ่ง กิโลโอห์ม หนึ่ง ตัว ขนาด สอง กิโลโอห์ม หนึ่ง ตัว และขนาด สิบ กิโลโอห์ม สี่ ตัว
การวัดค่าความต้านทานของ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ และ อาร์ ห้า โดยการใช้มัลติมิเตอร์ ขั้นตอนที่ หนึ่ง วัดค่าความต้านทานของตัวต้านทานที่ใช้ในการต่อวงจรตามรูปสเกมติกรูปที่ สาม ขั้นตอนที่ สอง บันทึกค่าความต้านทานที่วัดได้ลงในตาราง
การทดลองข้อที่ หนึ่งจุดสี่ การหาค่าความต้านทานโดยใช้ตัวต้านทานปรับค่าได้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ต่อตัวต้านทานปรับค่าได้ขนาด สิบ กิโลโอห์ม ที่ขั้ว A และ B ดังรูปสเคมาติกรูปที่ สี่ ขั้นตอนที่ สอง ต่อสายจัมป์จากจุด A กับขาที่ หนึ่ง ของตัวต้านทานปรับค่าได้ และต่อสายจัมป์จากขาที่ สอง ของตัวต้านทานปรับค่าได้กับขาของ อาร์ สาม จากนั้นต่อสายจัมป์อีกเส้นจากขาที่ สอง ของตัวต้านทานปรับค่าได้ กับสายลบของ Power Supply ที่มีแรงดัน หก โวลต์ และนำสายบวกมาต่อกับขาของ อาร์ สี่ ขั้นตอนที่ สาม นำสายบวกและลบของ Power Supply ที่มีแรงดัน สิบสอง โวลต์ มาต่อเข้ากับ อาร์ หนึ่ง โดยสายบวกต่อฝั่งบวก และสายลบต่อฝั่งลบ สี่ ปรับค่า อาร์ พี จนกระทั่งมีแรงดัน วี เอ บี เท่ากับ สาม โวลต์ ห้า วัดค่า อาร์ พี โดยนำตัวต้านทานปรับค่าได้ออกมาวัดนอกวงจร หก บันทึกผลลงในตาราง
การทดลองที่ หนึ่งจุดห้า การหาค่าความต้านทานเทเวนิน โดยใช้ตัวต้านทานที่รู้ค่าแน่นอน ขั้นตอนที่ หนึ่ง ต่อตัวต้านทานขนาด สิบ กิโลโอห์มเข้ากับขั้ว เอ บี ดังรูปสกีเมติก ขั้นตอนที่ สอง วัดค่า วี เอ บี โดยใช้มัลติมิเตอร์ต่อคร่อมตัวต้านทานขนาด สิบ กิโลโอห์มที่ใส่เพิ่มเข้าไป ขั้นตอนที่ สาม คำนวณหาค่า อาร์ ที เอช จากสูตร อาร์ ที เอช เท่ากับ V open ลบ วี เอ บี หารด้วย วี เอ บี
การหาค่าความต้านทานโดยวิธีการปลดแหล่งจ่ายแรงดันและลัดวงจร ขั้นตอนที่ หนึ่ง ปลดแหล่งจ่ายแรงดันออก แล้วลัดวงจรที่ตำแหน่งแหล่งจ่าย ดังรูปสเกมติกรูปที่ หก ขั้นตอนที่ สอง ต่อสายจัมป์คร่อมตัวต้านทาน อาร์ หนึ่ง และนำสายจัมป์อีกสายมาต่อที่ขาของ อาร์ สาม และ อาร์ สี่ ขั้นตอนที่ สาม วัดค่าความต้านทานที่ขั้ว เอ และ บี ขั้นตอนที่ สี่ บันทึกผลลงในตาราง